สิบแปดเจ็ดสิบ
เออกระตุกเอ้ยเฮ้ยไม่เฮ้ย กูจะตายเพราะว่ากู
เครื่องเลย
อุ้ยเฮียกูจะขึ้นลิฟต์อยู่แล้ว
ได้เหรอ
Audio Jungle. Audio Jungle.
เมาส์ใหม่
สองซ้าย
กลับ สองซ้ายเหมือนกันไปขึ้นสามซ้ายให้
คิดแต่ถึง
ไม่เอาทนทานมัน เขาบอกว่ากูปิงจำเป็นใช่ไหมเดี๋ยวกูปิงให้ดูไอ้เหี้ยกด
เออปวดหลัง
R มั่วใช่ไหมแล้วมา
กูขี้แตกวะพี่พัด
เออ เดี๋ยวไส้แตก
เออ สภาพ
สภ
เออ
สภาพคือกูต้องมารอแบบเป็นหนึ่งนาทีสองนาทีไอ้เหี้ย สักทีดิไอ้เหี้ย
เห็นไปได้
ว่าเขาเล่นตัวอะไรวะ
ไปขวาให้มีเครื่องหน้า หน้าเนี้ย
กูไม่เอารัชเชอร์มา
เออเออ เปิดกล่อง เฮ้ยปลาเฮียอะไรอ่ะใครอ่ะติ้ม
เฮ้ยผีพายเหรอ
ใคร ใครอยู่ชั้นสอง ชั้นสองชั้นสองมีตะปูแล้ว
อ่า เล่นไม่เอาส่ง
โอ้
ไม่รู้อ่ะกูว่ามันหันเมาส์ไม่ถูกใจกูเท่าไหร่เมาส์ใหม่ เชื่อ ไล่กูละ
เครื่องจุ่มชั้นสาม
เฮ้ยกับโดนกูไอ้สัส
ไอ้เหี้ยชั้นสองเครื่องสอง
อ๋อ
แกแก
เออกูโดนไล่อยู่กูโดนไล่อยู่
โสดมีน้ำ เออมีน้ำมีน้ำ
เฮ้ย เชื่อมันหันเมาส์ไม่ไปว่ะฟ้า
เอามา
โอ้ยกูวิ่งติดด้วย
ชั้นสามโสดอยู่นะ ตั้งเครื่อง
โอ้จริงว่ะกูเล่นเมาส์นี้ไม่ได้ว่ะ
อืม
ลุกอยู่นะ
เออ
นี่ก็มาบ่อยเกิน
สรุปจุกได้ไหม ไฟเชี่ย
มันไม่มียาเลยเหรอวะ
ยังไม่เจอยา
อ้าวหลุดสินะ <laughs> ฮ่าฮ่า
ฮะ
หลุดหลุดหลุดใช้ของไปสามชิ้นไอ้เฮียกับแตก
มาจากมึงใช่ไหม
ทิ้งกูละ
โอเคพี่
ไล่นิพาละไอ้เฮีย
ชั้นสามเก้าเก้า
อืม กูนี่จะแตก
หาของมาเลยเดี๋ยว
มาอยู่
ไอ้เฮียนี่ทำไมเขาไม่ติดเครื่องไปเลยวะ
จริงนะเว้ยกูหันเมาไม่ได้ปะ นี่ยังไงวะไอ้เหี้ย
อ่ะมึงจะเก้าเก้ากูก็เก้าเก้าให้ก็ได้ โอ้เจอตำปู
เนี่ยมันหันเมาไม่ไปจริงเว้ยเชี่ย เว้ยเลย ไล่กูอีกแล้วไอ้สัตว์ มากูจะหัดจูกับมึงนี่แหละ เอากูมีอดีนะ
พี่พัดอยู่ชั้นไหนอะ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
โอเคกูสวดยาวนะ
เออ อะไรหนุ่มจะหลอกพี่อะมันยากถึงแม้เมาพี่จะหันไม่ได้ดังใจก็ช่างเถอะ โอ๊ยไอ้เหี้ยโดนจนได้ไอ้สัตว์
เพื่อนทำไมไม่มาช่วยสวดวะฮัลโหล
เอาแล้วมึงปิดยันให้กูเพื่อ ไม่เอากูไม่ต้องการ
อ่าหกสิบหกสิบแปดเจ็ดสิบ
เออกระตุกเอ้ยเฮ้ยไม่เอ้ย กูจะตายเพราะว่ากู
ปิดเครื่องเลยเด้
โอ้ยเฮียกูจะขึ้นลิฟต์อยู่แล้ว
ได้เหรอ
ตาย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  ไอ้เฮียเอ้ยมัน
เคเคมันเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วให้ชุบทิ้ง
อยากทุบเมาส์สักทีเว้ย <coughs> sorry คือกูแบบทั้งวันตรงนั้นก็ได้อ่ะมึงไม่ต้องแบบทับกูก็ได้
เอาให้เพื่อนขึ้นมาชุบ
หรือเซ็นเซอร์เมาส์มันแบบ
เพื่อนชุบอยู่
เออทุบอยู่
กูรอหน้าเครื่อง
อ่า ติดเลยติดเลยติดเลย มันไม่ติดละ
สดแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
เออสุดยอดเลย เชียร์ไหมไงครับนี่ มันหันเมาส์แบบไปทางซ้ายไม่ได้ว่ะไอ้ฟ้า
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วกูไม่ได้ใช้ยาเลยเมาส์ใหม่
เมาส์ไหนเนี่ย อ๋อ ปีโป้อะป่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่จริง
อ่ะไม่กล่องเปิด ผีอยู่นะ
ชั้นหนึ่ง
บัส
ตอบไปแล้วนะฟ้า
เปิดเกาะ โอ้ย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 นี่แน่ เอาตามกูแล้วอ่ะ
ใช่ไหมไปกล่องเลย เฮ้ยเชี่ยโอ้โหมึงไอ้สัตว์
เอาเอาน้ำมนต์ไป
ถามจริง
อะไรเหรอ
อุ้ยกับโดน โอเคยาที่กูเปิดได้หายไปแล้ว
นี่ผ้าใช้ไปไงพี่
เออเออ
ฮะ
แล้วมึงไม่ไปเล่นเหรอนี่พา เก้าเก้าอ๋อเปิดประตูอยู่ กูจะตายห่าแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหมัด โอ้ยนี่ผ้ามันโดนง่ายจังวะ เรา หมัดหนึ่ง
เฮ้ยเชี่ยไอ้ฟ้าหัวมึงเต็มเลย
อะไรวะเหรอ อะไร
อุ้ยนี่พาแดง พาโดด
เอาคำหนึ่งมา
ถ้าอันติเนี่ยกูทีเดียว เหี้ย
หาของก่อนแยกย้ายหาของเด้หาของเด้ <laughs>
เฟดว่ะ
เปิดเลย
อุ้ยกระตุกเชี่ยอะไรวะ ผีอุ้ยใครมันพิมพ์อะไรนักหนาวะดูกูต่อย
ตรงล่างหน้าห้องพี่เปิดยัง ฮะ
แม่งแชทกลุ่ม กระตุก ไม่ได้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 
ได้ยา ใครจะตาย
โอ้โห
อืมอยู่กับผีไม่ใช่เหรอ ยาอยู่โดด
เฮียเห็นกูเนี่ย
อ่า
เฮ้ยมันลงไปชั้นสองลงไปชั้นสองไม่ได้เห็นกูไม่เห็นกูเชี่ยเดนลีนโคตรโหดเลยว่ะ
พัด เหมือนเพื่อนจะใช้ยาแทนมึง
แล้ว ไม่กูใช้กูใช้แล้ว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 กูใช้
ตีมึง
ของกูมีของกูเว้ย
โอเค
ส่วนตัว
มันไม่ของเหรอ ของจุก มันออกแต่ของจุกวะ
เฮียตีด้วย เดี๋ยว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 เอาตีกูแตกกันเนี่ยอยา ทันปะวะ โดดแล้วไอ้สัตว์
มามีเฟ
เออเอาดิ
ปาน้ำมงไปน้ำมง
โอ้
อย่ามายุ่งอะกูรู้ ไม่ขึ้นนะตามใครอะคนแดงอะ
อุ้ยอุ้ยมันกระตุกเหี้ยอะไรนักหนาวะ
น้ำมนต์โยนลงปะ อยู่ชั้นสาม อ๋ออีซัดนี่
นี่ไหนวะ
สาม
เออแม่งทำให้ตายนะกูตายเลยดอกเนี้ย